จะหลับตาลงตลอด กูจะด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Namo is Journey Namo เจอนั่นเจอนี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เราถ่ายทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ย้อนระลึกความหลังที่ไปเที่ยวสิงคโปร์ เราออกเดินทางนะครับที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ก่อนที่จะเดินทางนะครับ เราก็ทำการกรอกใบตมก่อนนะครับ จากนั้นก็เดินชมรอบๆนะครับ สนามบินนะครับ แล้วก็ถึงเวลานะครับ ตรวจหนังสือเดินทางนะครับ ตามระเบียบของสนามบินนะครับ จากนั้นก็เข้าไปข้างในนะครับ ช่วงนี้เราก็แวะเดินดิวตี้ฟรีกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ออกมาหาอะไรทานกันนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องบินนะครับ เราทานแมคโดนัลล์นะครับ ลองท้องก่อน แล้วก็ไปขึ้นเครื่องนะครับ ที่ทางออกที่ หนึ่งถึงหก นะครับ ก็เดินไม่ไม่ไกลมากนะครับ พอไปถึงนะครับ พอดีว่าสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ไม่ได้มีเที่ยวที่เราบินนะครับ ไม่ได้มีงวงช้างมารับนะครับ เราก็เลยต้องขึ้น shuttle bus นะครับ เพื่อที่จะไปต่อขึ้นเครื่องบินอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นั่งไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็เป็นทริปเที่ยวสิงคโปร์ครั้งแรกนะครับ ของพวกเรานะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ เที่ยวสิงคโปร์ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้มีไกด์ท่องเที่ยวอะไรเลยนะครับ ก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ลุย อันนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะครับ แล้วก็กรอกใบตมนะครับสำหรับที่จะลงสนามบินสิงคโปร์นะครับ ตอนนี้ถึงสิงคโปร์แล้วนะครับครับ ยินดีต้อนรับสู่ Terminal หนึ่งนะครับ สนามบินชางฮีแอร์พอร์ตนะครับ Terminal หนึ่งนะครับ เราลงที่ Terminal หนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนั่ง Sky Train นะครับ หรือรถไฟฟ้านะครับ ต่อไปที่ Terminal สอง และจากนั้นจึงจะนั่งรถไฟนะครับ เพื่อเข้าตัวเมืองนะครับ แล้วก็ไปพักที่โรงแรมที่เราจองเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น duty free ของสนามบินชางฮี ถึง Terminal สองแล้วนะครับ ก็ไปหาพวกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มันมีร้านอินเทอร์เน็ตให้เรา ซื้อซิมได้เลยนะครับ จากนั้นก็ซื้อตั๋วรถไฟฟ้านะครับ เพื่อที่ต่อเข้าไปที่ตัวเมือง นะครับ ก็วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ช่วงที่เราไปก็คนไม่เยอะนะฮะ ก็นั่งสบายๆ สถานีที่เราไปลงนะครับ ก็คือ อี ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะครับ สถานีลาเวนเดอร์ ที่เราลงสถานีนี้เพราะจองโรงแรมที่ V Hotel นะครับ เป็นโรงแรมที่เรา ใช้สำหรับพักที่นี่นะครับ เป็นเวลาสองคืน ข้อดีของ V Hotel ก็คือ อยู่ติดกับสถานีนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีของกินให้เราทานอีกเพียบ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในห้องของ V Hotel ครับ ก็เราพักผ่อนสักครู่นะครับ พอดีว่าเราไปถึงช่วงเช้านะครับ มีเวลาเที่ยวอีกครึ่งวัน นะครับ ก็พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้เวลาออกไปหาอะไรกินนะครับ แล้วก็ออกไปเที่ยวกันแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็ ข้างๆโรงแรมนะครับ จะมีเป็นฟู้ดพาร์คนะครับ มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ เราสามารถไปสั่งอาหารที่นี่ได้ นะครับ ก็ปกติแล้วสิงคโปร์นะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารคล้ายๆอาหารจีนนะครับ รสชาติก็โอเคเลยนะ อร่อย นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนจีน อยู่ที่สิงคโปร์กันเยอะนะครับ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกไปเที่ยวกันต่อนะครับ ที่เราไปก็คือ เราจะต้องไป รับตั๋ว นะครับ เป็นตั๋วที่เราจองล่วงหน้านะครับสำหรับเที่ยวเกาะเซนโตซา นะครับ ซึ่งต้องไปรับที่โรงแรมนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เรา จะเข้าไปรับตั๋วนะครับ เป็น Luxury Tour and Travel นะครับ ก็รับตั๋วที่นี่ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออก จากโรงแรมนะครับ ที่เรารับตั๋วนะครับ เพื่อที่จะไปนั่งรถ Duck Tour นะครับ เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก นะครับ ว่ากันว่าเป็นรถที่มีความปลอดปลอดภัยมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ Suntec City นะครับ แล้วก็นั่งเรือชมรอบๆเกาะสิงคโปร์นะครับ ก็ผ่านเมอร์ไลออนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับของสิงคโปร์ นั่งเรือนะครับที่เป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกรอบๆเกาะสิงคโปร์นะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับเพื่อชมบรรยากาศ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับสิ่งก่อสร้างนะครับที่แปลกหูแปลกตานะครับที่บ้านเราไม่ไม่มีนะครับ ด้านหน้านั่นจะเป็นคอนโดนะครับก็ ใหญ่มากนะครับ ครับก็ครบหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ ขึ้นนะครับจาก เรือนะครับ ขึ้นมาบนบกอันนี้รถขับบนบกแล้วนะครับตะกี้อยู่ในในน้ำก็เป็นเรือนะครับขึ้นบกก็เป็นรถยนต์นะครับ ก็ ผ่านไปนะครับตอนกลางคืนนะครับเราใช้เวลา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สิงคโปร์ไฟเออร์นะ
ประมาณ
ก็ตอนนี้อยู่ประมาณห้าร้อยถึงพันฟุตนะ
สองชั่วโมงนะครับ ไปเที่ยวที่สิงคโปร์ฟลายเออร์นะครับตอนนี้
ก็ เดี๋ยว ไปดูรอบๆกันเลยนะ
ยกหน้าที่ให้พี่กุ้งนะครับเป็นคนบรรยายนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นในเมืองนะ ก็จะเป็นสถานที่เราไปกินข้าวมันไก่ แล้วก็ขึ้น duck tour ไป
เต็มที่นะพี่กุ้ง
แม่น้ำสิงคโปร์ทางนี้ เดี๋ยว น้ำกันฮะ
ครับอันนี้เราอยู่บนสิงคโปร์ฟลายเออร์นะครับ
รอบๆก็จะมีเมืองมีตึก อะไรมากมาย ก็ไม่รู้นะว่าตึกไหนบ้างเพราะมันเยอะมาก ตรงนี้เป็นแม่น้ำสิงคโปร์อะ
เต็มที่เลยนะครับพี่กุ้ง
แล้วก็จะเป็นจุดที่ลงทะเบียนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น อะไรไม่ทราบนะคล้ายๆอะไรต่อทอง น่าสนใจนะ เราไม่ทราบข้อมูลเท่าไหร่นะเกี่ยวกับตึกนี้ แล้ว ตรงนี้ก็เป็น แม่น้ำที่กว้างใช้ได้นะก็ ก็มีบริษัททัวร์หลายๆอันก็พามาชมนะ แถวนี้มีเมอร์ไลออนนะก็ ไปทางนู้น หรือนี้ไม่รู้นะตรงนั้นนะมันจะมีเมอร์ไลออนปาร์ค
紧张的时候吃口香糖，是不是？
ปาร์ค ดูยากนะตรงนี้เป็น เสาเคเบิลมันหยุดอยู่ ให้เราชมวิว
从来没害怕过。
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับเพราะตอนนี้เราขึ้นมาช้าๆนะครับ ช้าๆอืดๆยืดๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะ ถึงใช้ได้ก็ตอนนี้ใกล้ถึงยอดแล้ว ตอนนี้เรากำลังเป็นรองยอดของสิงคโปร์ไฟเออร์นะครับ ก็ไม่ช้าคงขึ้นนะดู นะฮะยอดสุดเลยเราอยู่รองยอดนะ รองยอด ดูดูรูปนะ เรากำลังขึ้นไปสู่ยอดนะคะ ตอนนี้ก็ข้างล่างก็มีตามกันมาเยอะแยะ แล้วก็ ข้างบน ก็จะเสียวกว่าปกตินะเพราะมันน่ากลัวมาก ซึ่งคนกลัวความสูง เช่นผม ขาสั่นตลอดเวลา ขาสั่นอยู่เลยครับ
สั่นสู้ป่ะครับพี่
คนกลัวความสูง ห้ามขึ้นนะ
<laughs>
เออแต่ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นได้ฮะต้องกล้าๆหน่อย หนึ่งพันกว่าเมตรนะฮะ หนึ่ง ฟุตนะ ฟุตก็ เกือบครึ่งเมตร ก็หลายหลายฟุต ตอนนี้ผมกลัวมากเพราะตอนนี้ผมไม่กล้ามองไปข้างหลังแล้วครับมันน่ากลัวมาก น่ากลัว เหมือน ยิ่งกว่าขึ้นเครื่องบินนะครับ ขึ้นเครื่องบิน มันก็มันไปเร็วมากผมไม่รู้ว่ามัน ตอนนั้นอยู่ไหนแต่ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์ไฟเออร์ครับ แล้วก็ ขออนุญาตให้ทีมงาน พาไปดูรูปก่อนได้ไหมครับถ้าได้ก็ไปเลยครับ
ทีมงานอะไรนะครับพี่มีอยู่คนเดียวนะพี่
ขาสั่นมากครับ
เอ๊ะ
ทางสิงคโปร์ไฟเออร์ เคเบิลเราไม่กว้างมาก ก็อยู่กันได้ประมาณสิบกว่าคนนะ ถ้าอยู่เยอะกว่านั้นคงไม่ไหวเบียดกันตาย ถ้าจะมาที่สิงคโปร์ไฟเออร์ขอแนะนำนะมาเป็นครอบครัว พ่อแม่ลูก ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง แต่เด็กนี่ไม่เกินอายุสิบสองปีนะ ก็ข้างล่างก็ตกแต่งไฟสวยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรางที่ ว่างๆหรือว่าประดับไฟเหมือน รางรอบๆเราตรงนี้ ตอนนี้เราหยุดอยู่ประมาณ แปดร้อยกว่าฟุตนะถ้าเราไม่ผิดนะ ก็บรรยากาศสวยงามนะเห็นรอบๆถ้าขึ้นไปอีกอาจจะเห็นเมืองสิงคโปร์เลยนะ เมืองสิงคโปร์รอบๆแต่ถ้าขึ้นไปสุดเลยก็อาจจะเห็นเมืองมาเลเซียด้วยก็ได้นะ ไม่แน่นะครับ มองกันให้ดีๆนะสิงคโปร์หรือมาเลเซียไม่รู้ตึกเยอะมาก ก็ตอนนี้ เครื่องยังไม่ไปเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงก่อนนะครับของเขา
อ่าจบดื้อๆเลยนะครับพี่ โอเคครับ ก็สำหรับวันแรกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ติดตาม วันที่สองนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เราจะออกคลิปที่สองให้ดูนะครับ ตอนนี้แถมท้ายนะครับ ด้วยการแสดงนะครับของสาวๆนะครับ ที่เกาะเซนโตซานะครับ คลิปหน้าเจอน้องๆนะครับ เต็มๆ
Gone such a
ติดตามกันได้ครับ
Now he's back, things will be fine. He's gonna be sorry wherever goes. Cause he's kinda big and he's awful strong.
ขอบคุณที่ติดตามชม Namo is Journey Namo เจอนั่นเจอนี่